บรรยากาศที่วัดมกุฏกษัตริยารามเต็มไปด้วยความเศร้าสลดเมื่อบรรดาพี่น้องร่วมวงการบันเทิงมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายต่อการจากไปของป้าจุจุรีโอซิริวัย 82 ปีศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักพากย์และนักแสดงประจำปีพุทธศักราช 2541 ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคชราเมื่อวานนี้ที่จังหวัดเชียงรายโดยในเวลา 16:50 น.ได้มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพอย่างสมเกียรติโดยมีลูกหลานและลูกศิษย์ลูกหาในวงการบันเทิงทั้งเศรษฐาศิระฉายาพ่ออีสุประวัติพี่สมัยวิไลศักดิ์ดวงดาวจารุจินดาและชรินนันทนาครมาร่วมไว้อาลัยแด่ป้าจุ๊เป็นครั้งสุดท้ายโดยตู่นพลลูกชายคนเดียวก็รู้สึกเสียใจกับการสูญเสียครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ
วันสุดท้ายของแม่ที่มาส่ง แม่ แม่ก็ได้รับพระราชทานน้ำอาบศพซึ่งคิดว่าถ้าแม่เห็น นี่จะเป็นสิ่งที่แม่ภูมิใจมากที่สุดครับ
ร่างของศิลปินแห่งชาติจุรีโอสิริจะตั้งบำเพ็ญกุศลจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 2 กุมภาพันธ์เวลา 17 นาฬิกาที่วัดมกุฏกษัตริยารามค่ะ